ดินหมักใบไม้นะคะ ที่จะเอาไปปลูกถุงเงินถุงทองค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ใบไม้ที่เน่าเปื่อยผุพังนะคะ ก็จะมีพวกไส้เดือนเนี่ยมา มาอยู่ใต้ดินแล้วเขาก็ขุดดินขึ้นมานะคะ เหมือนเป็นดินที่ไส้เดือนขุดนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ พวกนี้ค่ะพวกกากๆแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาออกค่ะเพื่อนๆ ก็จะ โกยใบไม้มารวมๆกันบริเวณโคนต้นไม้นะคะ ให้เขาเน่าเองโดยธรรมชาติ แล้วก็พอเขาเน่าก็มาขุดเอาดินนี่แหละค่ะ ไปปลูกถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าเตรียมดินที่จะปลูกถุงเงินถุงทองครบแล้วนะคะ มีดินหมักใบไม้นะคะเพื่อนๆ ไปโกยมาอย่างนี้ยังมีเศษกิ่งไม้ใบไม้อยู่แม่ดอลล่าจะไม่ร่อนนะคะ ให้ดินเขาโปร่งๆอย่างนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกที่ผ่านการพักตัวแล้ว สองถึงสาม เดือนนะคะ ก็คือซื้อมาแล้วก็วางไว้กลางแดดเลยค่ะ กลางแดดกลางฝนเลยนะคะ ให้ปุ๋ยของเขาเย็นค่ะ ไม่มีก๊าซ ที่ออกมาจากปุ๋ยนะคะ พอเราผสมกับ ดินหมักใบไม้เนี่ย ก็ทำให้พืชที่เราเอาลงไปปลูกเนี่ยหาอยู่หากินได้เลย ไม่ไม่เกิดอาการช็อกนะคะ จาก ก๊าซที่ขึ้นมาจากปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็กระถางนะคะ กระถางจะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเป็นกระถางปลูกบัวนะคะ ก็คือจะไม่มีรูแม่ดอลล่าก็ใช้ พลานี่เคาะนะคะ เคาะให้เขาเป็นรูค่ะนะคะ แล้วก็ที่รองก้นกระถางแม่ดอลล่าใช้ฝักแคแก่ๆที่ร่วงจากต้นลงมานะคะ จะรองก้นกระถาง ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้เศษอิฐเศษถ่านได้นะคะ เพื่อให้การระบายน้ำที่ดีแล้วก็ การ <laughs> มาผสมดินปลูกกันนะคะเพื่อนๆ ดินหมักใบไม้สามส่วนนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ค่ะ นะคะ ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนค่ะ นี่เลย คลุกเคล้าดินคลุกเคล้าดินหมักใบไม้กับปุ๋ยคอกให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าถนัดใช้มือนะคะใช้มือเนี่ยคลุกเคล้านะคะให้เข้ากันเลยค่ะ นี่เลยก็พร้อมปลูกได้แล้วนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าจะรองก้นกระถางด้วยฝักแคแก่ๆนะคะ เพื่อนๆที่มันร่วงลงมานะคะ การรองก้นกระถางนี่เพื่อให้น้ำระบายได้ดีนะคะ แล้วก็ดินของเราที่เอาลงไปเนี่ยจะไม่ไหลออก ก้นกระถางนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ เอาดินใส่กระถางกันเลยค่ะ ต่อไปก็เอาดินปลูกลงไปในกระถางได้เลยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าดินของแม่ดอลล่าที่เอามาจาก ดินหมักใบไม้จะมีไส้เดือนอยู่นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เช็คการระบายน้ำนะคะ โดยการรดน้ำลงไปให้ชุ่มนะคะเพื่อนๆค่ะ รดลงไปเลย ก็จะสังเกตว่าน้ำนี่จะยุบตัวเร็วนะคะ การระบายน้ำของเราก็ถือว่าใช้ได้นะคะเพื่อนๆ ถุงเงินถุงทองเป็นหน่อจากการชำไหลนะคะ อายุหน่อของเขาก็สองเดือนนะคะ แม่ดอลล่าจะเลือกหนึ่งถุงดำมาปลูกนะคะ จะ เอาลักษณะเด่นที่ตัวเองชอบนะคะ เพราะว่า แต่ละหน่อนี่ลักษณะเด่นแตกต่างกัน บางใบเนี่ยก็จะ แทบจะไม่มีถุงแต่ใบใหญ่นะคะ บางใบเนี่ย เป็นลักษณะเด่นที่ตรงกับไม้มงคลเลยอย่างนี้นะคะ เป็นทรงผีเสื้ออย่างนี้ค่ะ กัดสีได้สวยนะคะ อ่ะ เอา ต้นนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ทั้งหมดมีหนึ่งสองสามสี่นะคะ สี่ใบ ถุงเงินถุงทองอถุงดำนี้นะคะ เหมาะสำหรับการเปลี่ยน เปลี่ยนกระถางใหม่แล้วค่ะ นี่ค่ะ รากของเขาเริ่มจะทะลุถุงดำแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก่อนที่จะเอาเบ้าของถุงเงินถุงทองออกจากถุงดำเพื่อลงไปปลูกนะคะ ก็ แม่ดอลล่าจะใช้ ถุงทั้งถุงเนี่ยลงไปในกระถางก่อนเพื่อทำเบ้านะคะ นี่ค่ะเพื่อดูระยะเพื่อทำเบ้านะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ
ทำเบ้าเพื่อที่จะปลูกถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆค่ะก็โดยการนำถุงดำทั้งถุงเนี่ยกดลงไปเลยค่ะ ในดิน ในกระถางของเรานะคะเพื่อดู ระยะนะคะว่าควรขุดเบ้าลึกขนาดไหนนะคะ
นี่ค่ะ ก็จะเป็นเบ้าเลยนะคะ ถ้า ไม่เอาลงไปวัดเราก็ต้องใช้มือนี่ขุดใช่ไหมคะขุดแล้วก็กะระยะเอาเองมันจะไม่พอดีค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ทุลักทุเลพอสมควรอันนี้แบบยัดลงไปเลยกะ เบ้าของเขาให้ตรงกับเบ้าของเขาเลยเนี่ยสะดวกเลยค่ะ ถุงดำที่ใช้ปลูกต้นไม้แม่ดอลล่าจะไม่ฉีกไม่ฉีกนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นการรักสิ่งแวดล้อมสามารถที่จะนำถุงดำเนี้ยค่ะไปใช้ต่อได้อีกนะคะเพื่อนๆก็ดึงออกเลยนะคะเนี่ยค่ะ เขาก็ยังสภาพดีนะคะไม่ขาด ก็เอาไปล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วก็ใช้ไปปลูกต้นไม้ต้นต่อไปได้เลยค่ะเพื่อนๆประหยัดด้วยรักโลกด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นถุงเงินถุงทองอายุต้นสองเดือนนะคะเพื่อนๆก็คือเป็นเนี่ยค่ะ รากของเขาก็พร้อมมากเลยนะคะแข็งแรงมากค่ะเพื่อนๆเปลี่ยนกระถาง ไม่ถึงอาทิตย์หรอกค่ะเขาก็ใบพุ่งแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยรากเต็มเลยค่ะ สี่ใบนะคะ ปลูกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาลงเบ้าเลย พอดีเป๊ะเลย เห็นไหมคะ นี่เห็นไหม รากของเขาก็ไม่กระเทือนนะคะแล้วก็ง่ายต่อการ กะ ระยะนะคะกะปริมาณดินนะคะ กะขนาดเบ้าของเขาก็โดยเอาเบ้าของเขา ทั้งถุงดำเลยยัดลงไปในดินปลูกนะคะที่เรารดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะยกขึ้นมาก็จะเกิดเป็นเบ้า ของต้นไม้ที่เราจะปลูกแล้วก็เอาถุงดำออกแล้วก็นำต้นไม้ลงไปปลูกเลยค่ะเพื่อนๆทีนี้ก็เป็นขั้นตอนการเติมดินรอบๆบริเวณ บริเวณเบ้าของถุงเงินถุงทองนะคะ เติมดินเลยค่ะ ดินที่เราคลุกเคล้านี่แหละค่ะเพื่อนๆคลุกเคล้าที่ยังเหลืออยู่ก็เติมให้ รอบๆเบ้าของเขาเลยนะคะ เสร็จแล้ว ใช้มือกดนะคะ กด ให้เบ้าเขาแน่นนะคะเพื่อนๆแน่นกับดินปลูกของเรานะคะ ไม่โยกเยกนะคะ ไม่กดตรงๆนะคะ ไม่กดอย่างนี้นะคะ กดรอบๆเบ้าของเขาอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็เนี่ยค่ะ เบ้าไม่โยกแล้วนะคะ ก็เติมดินด้านหน้าลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อน ไม่ให้โคนเขาลอยนะคะเพื่อน นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ การปลูกถุงเงินถุงทองนะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดน้ำบริเวณหน้าดินให้ชุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ดอลล่าก็พยายามที่จะไม่ใช้อุปกรณ์อะไรมากมายนะคะ จะใช้มือใช้ ขันนะคะ ในการรดน้ำ ใช้สายยางเนี่ยค่ะ แต่ก็ถ้าใช้สายยางนี่จะระมัดระวังเรื่องการ เรื่องความแรงของน้ำไม่งั้นดินกระชอกนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ย้ายหน่อของถุงเงินถุงทองนะคะ แบบนี้ รากของถุงเงินถุงทองไม่กระเทือนค่ะนะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายสะดวกนะคะ แล้วต้นถุงเงินถุงทองก็จะโตเร็วด้วยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจหน่อของถุงเงินถุงทองนะคะ จากต้นแม่ที่สวยสวยนะคะ ต้นสูงเป็นเม็ด ต้นใหญ่ให้ไหลดกนะคะ ก็ inbox มาทางเพจเกษตรกรบ้านนาหมาบ้านนอกนะคะ แม่ดอลล่าจะเข้าไปตอบใน inbox นะคะ พร้อมปลูกได้เลยค่ะ รากเดินดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลูกวันนี้ก็ได้ชมวันนี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> แม่ดอลล่ารับประกันเลยค่ะว่ารอดนะคะ ใบไม่เหลืองไม่เหี่ยวนะคะ ได้หลายใบด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นถุงเงินถุงทองเซตนี้นะคะ แม่ดอลล่าไม่ได้ซื้อจากร้านต้นไม้นะคะ เป็นถุงเงินถุงทองจากการตัดไหลชุดแรกนะคะ ได้หน่อมา และแม่ดอลล่าก็เอามาปลูกนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะนะคะ อายุต้นของเขาก็หกเดือน ตอนนี้ทุกกระถางเริ่มให้ไหลแล้วนะคะ แล้วไหลเขาใหญ่นะคะ ใหญ่เท่านิ้วก้อยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ยังไม่ถึงระยะที่จะตัดนะคะ ไหลเขายังอ่อนอยู่นะคะ นี่เลย ถ้าแม่ ถ้าเพื่อนๆซื้อหน่อ หน่อเมื่อกี้เนี่ยค่ะที่ให้ดูนะคะ ก็จะได้ต้นถุงเงินถุงทองแบบนี้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวต่อไปแม่ดอลล่าจะพาทำปุ๋ยบำรุงนะคะ ต้นถุงเงินถุงทองค่ะ
แม่ดอลล่า
แม่ดอลล่าจะใช้ปุ๋ยคอกนะคะ
ใส่ต้นไม้ไม้ใบทุกชนิดเลยที่แม่ดอลล่าปลูกนะคะ ก็ เดือนละครั้งหรือว่าเดือนครึ่งครั้งหนึ่งนะคะ พรวนดินรอบๆรอบๆกระถางแล้วก็เอาปุ๋ยคอกนี่โรยลงไปนะคะ ปุ๋ยคอกเนี่ยเน้นนะคะ จะต้องผ่านการพักตัวให้ให้คลายความร้อนก่อนนะคะ ค่อยใช้นะคะ แล้วก็ถ้า แม่ดอลล่าอยากดูใบสวยๆของถุงเงินถุงทองแบบว่าแบบเร็วๆหน่อยแม่ดอลล่าก็จะโรยผงชูรสนะคะเพื่อนๆค่ะ ผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ โรยบริเวณรอบ โคนต้นนะคะของ ต้นไม้ที่เราจะใส่นะคะ ก็เดือนละครั้งนะคะ แต่ว่าถ้าให้ปุ๋ยคอกก็ไม่ต้องให้ผงชูรสนะคะ ถ้าให้ผงชูรสก็ไม่ต้องให้ปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ รอบโคนต้นของต้นไม้นะคะ หรือจะลดปริมาณลงก็ได้นะคะ ถ้าต้นไม้เรายังเล็กก็ดูปริมาณลดปริมาณตามขนาดของต้นไม้เราลงได้นะคะ ผงชูรสเนี่ยบำรุงรากบำรุงใบนะคะ
และอีกสูตรหนึ่งก็คือฮอร์โมนนมสดนะคะ ใช้นมจืดนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เป็นนมหมดอายุก็ได้ค่ะนะคะ นมจืดนะคะสองกล่องนะคะ แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาทำเลยค่ะ แม่ดอลล่าจะใช้กระดาษมาทำกลวยแบบนี้นะคะ ลงไปในขวดเพื่อที่จะเท ผงชูรสลงไปแล้วเขาไม่หกนะคะเพื่อนๆค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนแกงเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆ วิตามิน บี นะคะบำรุงใบบำรุง รากบำแล้วก็ ให้เขา ถ้าไม้ดอกก็เขาเกิดดอกที่ สวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็นมนะคะ นมจืดค่ะ นมจืดสองกล่องนะคะ เทลงไปเลย นมหมดอายุใช้ได้ค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าวันไหนที่แบบว่าเรากินนมเหลือนะคะเพื่อนๆ ดูดไม่หมดกล่องเนี่ย ก็สามารถที่จะเอามา ราดรดบริเวณโคนต้นของต้นไม้เราได้นะคะ โปรตีนนะคะ ตัวนี้ก็คือโปรตีน
นี่ค่ะนะคะ ก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ ปริมาณที่ใช้ก็คือ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับน้ำยี่สิบลิตรนะคะ ราดรดทางโคนต้นหรือว่าจะพ่นทางใบก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่แม่ดอลล่าแนะนำนะคะ ประเภทไม้ใบต่างๆเนี่ย ควรราดรดบริเวณโคนต้นนะคะ เพราะว่าถ้าให้ทางใบเนี่ย ใบของเขาจะอาจจะมีฝุ่นมาเกาะทำให้ไม้ใบของเราไม่สวยนะคะเพื่อนๆค่ะแม่ดอลล่าก็ราดรดทางโคนต้นนะคะ ปลูกต้นไม้ได้งามก็ใช้สามอย่างนี่แหละค่ะเพื่อนๆที่เป็นปุ๋ยนะคะ ก็มีฮอร์โมนนมสดนะคะ ผงชูรสแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ การให้ถ้าให้ตัวใดตัวหนึ่งก็จะไม่ให้เบิ้ลนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าให้ฮอร์โมนนมสด ในเดือนนั้นก็จะไม่ให้ปุ๋ยอะไรอีกเลยนะคะ เดือนถัดไปเราอาจจะโรยผงชูรสนะคะ เดือนถัดไปก็ให้ปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นไม้ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงก็จะสวยงามนะคะเพื่อนๆ นอกจากปุ๋ยที่ให้แล้วนะคะ การให้น้ำของต้นไม้ให้เพียงพอ จัดแสงแดดให้เขาตามความต้องการของต้นไม้ที่เราปลูก ก็ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยแข็งแรงให้ใบสวยนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นวิธีที่แม่ดอลล่า ปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยค่ะ สวยสดงดงามทุกต้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือ หนึ่งทุ่มแล้วค่ะ <laughs> นะคะ ใบไม้กระทบกับแสงสปอตไลท์ที่ที่สาดมาจากถนน ถนนหลวงนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาทั้งปรุงดินปลูกนะคะ แล้วก็พาปลูกต้นถุงเงินถุงทองนะคะ แล้วก็พาทำปุ๋ยที่ใช้บำรุง ต้นถุงเงินถุงทอง และก็ไม้ใบต่างๆ ที่สวยสดงดงามของแม่ดอลล่านะคะ ใช้ปุ๋ยสูตรเดียวกันเลยค่ะนะคะ ดินปลูกก็ดินสูตรเดียวกัน การให้น้ำก็สูตรเดียวกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ แม่ดอลล่าก็ได้ต้นไม้ที่สวยสดงดงามนะคะ ไม้แต่ละต้นที่ปลูกก็คือสามารถตั้งแม่ได้นะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ทุกต้นนะคะ ตอนนี้แม่ดอลล่าไม่ได้ซื้อต้นไม้ อ่า ชนิดเดิมๆจากร้านต้นไม้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ